ตอนพบยานต่างดาว
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้จะทำอะไรสนุกสนุกกันอีกนะ
ตาต้ารู้ไหมว่าหลังจากไปเที่ยวอวกาศมา เจมส์ก็เอาแต่บ่นว่าอยากไปอีก
ได้ยินโยโย่บอกว่าว่างเมื่อไหร่จะพาไปทันที
โยโย่น่ารักจังเลย มาเล่นเกมนี้กันตาต้า
ปริศนาอักษรไขว้เหรอ ได้เลย
ยานต่างดาว ฉันถ่ายยานต่างดาวได้ ตีตี้โตโต้มาดูเร็ว
กระดูกคล้ายๆยานต่างดาวนะ
คล้ายๆที่ไหน นี่มันใช่เลยนะ ถ้าฉันเอาไปโพสต์ลงโซเชียล คนในทาวแลนด์ต้องฮือฮาแน่นอน
ใจเย็นๆก่อนนะเจมส์ฉันก็ว่ามันดูคล้ายๆ ยังบอกไม่ได้100%
เดี๋ยวฉันจะไปถ่ายให้เห็นมนุษย์ต่างดาวตัวเป็นๆเลย ฉันออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะพี่เจน จะไปตามหายานต่างดาว
ยานต่างดาวอะไรเหรอเจมส์
ฉันถ่ายรูปยานต่างดาวได้ แต่ตีตี้โตโต้ไม่เชื่อ ฉันจะออกไปถ่ายให้เห็นชัดๆ
เจมส์ต้องระวังนะ พวกต่างดาวอันตรายมาก
ฉันไม่กลัวหรอก
ไม่ต้องห่วงนะเจน เดี๋ยวฉันกับพี่โตโต้ตามไปดูให้
นั่นไง ยานต่างดาวที่ฉันถ่ายได้ลอยไปลอยมา ตีตี้โตโต้เห็นกับตาหรือยัง
เดี๋ยวนะเจมส์ดูให้ดีๆนั่นมันจานร่อนไม่ใช่หรอ
จานร่อนที่ไหน มันยานต่างดาวชัดๆ
ใช่หรือไม่ใช่ เดินไปดูใกล้ๆก็รู้
อ้าว จานร่อนจริงๆด้วย
ไม่เป็นไร คนเราเข้าใจผิดกันได้
เฮ้ยใครยิงจานร่อนน่ะ
เฮ้ย ยานต่างดาวของจริงมาแล้ว
เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่ามียานต่างดาวจริงๆ
ฉันว่ามันกำลังตรงมาหาเรานะ
เข้ามาเลย
อึ๊บหลุดมาแล้วไปหลบที่ไหนดีล่ะ
พี่โตโต้พาเจมส์กลับไปบ้านเร็ว
ไม่ ฉันยังไม่อยากกลับ
ไม่กลับก็ต้องอุ้มแล้วล่ะเอาอึ๊บ
เฮ้ย ฉันอยู่ทางนี้
เล่นอะไรกันเหรอพี่โตโต้
ไม่ได้เล่นแต่เราถูกยานต่างดาวโจมตีพี่เลยพาเจมส์กลับมาบ้าน
แล้วพี่ตีตี้ล่ะ
ตีตี้วิ่งล่อยานต่างดาวเพื่อให้พี่พาเจมส์หนี
เจมส์เข้าบ้านเลย
พี่กลับไปช่วยตีตี้ก่อนนะ เอาอึ๊บพี่กลับมาแล้วอึ๊บ
ทำอะไรกันอยู่หรอตีตี้
ยานต่างดาวกำลังโจมตีเรานะตาโต
ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเพื่อนฉัน ลุย อะที่ยานมีช่องเล็กๆอยู่ บินเข้าไปเลย
ทำไมยานเอียงไปเอียงมาแบบนั้นล่ะตีตี้
ฉันว่าฝีมือตาโตแน่ๆ
<laughs> ยานตกแล้ว
เยี่ยมมากเลยตาโตขอบใจที่ช่วยพวกเรานะ
ไม่เป็นไร ฉันไปนอนก่อนนะ
เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นการร่วมมือร่วมใจช่วยกันแก้ปัญหาคือทางออกที่ดีที่สุดครับน้องๆ